ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Destiny Girl วันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครทาเกนากะฮัมเบครับผมนะซึ่งเป็นตัวละครธาตุลมนะครับผมนะเพิ่งเข้าตู้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับหลายๆคนก็อยากจะทราบนะว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้จำเป็นแค่ไหนนะครับผมนะและก็ถ้าจำเป็นเนี่ยต้องใช้กี่ดาวนะครับผมถึงจะโหดนะครับนะอ่ะและใช้งานยังไงจัดปาร์ตี้ไงเนี่ยโอเควันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับนะอ่ะอย่างแรกครับผมนะความคิดส่วนตัวของทางผมก่อนเลยครับผมนะเป็นตัวละครที่ถือว่าเก่งครับผมแล้วก็สามารถจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับผมนะสามารถลงได้ทั้งสาย PVE PVP นะครับผมนะไปได้หมดเลยครับนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญต่อการจัดทัพพอสมควรนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าใช้ตัวละครตัวนี้ก็ต้องมีการจัดทัพที่เหมาะสมเรียกว่าตายตัวมากกว่าครับผมเพื่อจะดึง skill ของเขาได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่านะครับในส่วนของ skill ต่างๆของทาเกนากะฮัมเบครับผมนะก็เป็นโดยส่วนตัวครับผมเอา stat พื้นฐานก่อนนะครับผมนะก็ถือว่า speed ถือว่าโอเคเลยนะครับพลังป้องกันพลังโจมตีถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะพลังโจมตีถือว่าสูงถึงระดับหนึ่งครับผมนะ แล้วก็ support skill ก็ดีครับผมพลังป้องกันก็โอเคนะครับผมนะถือว่า stat โดยรวมแล้วถือว่าดีมากครับ มาดู skill ที่หนึ่งกันดีกว่าครับผมนะมอบโล่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตนเองให้แก่พันธมิตรครับผมที่อยู่ใกล้เคียงนะครับผมนะแน่นอนครับผม skill ตรงส่วนนี้มันก็เขียนชัดเจนเลยครับผมว่าตัวพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครตัวไหนครับผมที่จัดวางตำแหน่งให้อยู่ติดกับตัวของฮัมเบครับผมก็จะไม่ได้รับโล่ไปนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ยังไงยังไงก็ตามนะครับผมนะก็คือต้องค่อนข้างจะสำคัญในส่วนของการจัดทัพโดยจัดทัพเป็นเครื่องหมายบวกครับผมและเอาตัวฮัมเบวางไว้ตรงกลางนะครับผมนะทำให้ตัวละครทุกตัวครับผมนะอยู่ติดกับฮัมเบเพื่อจะสามารถได้รับโล่ครับผมนะลิง up ดาวมากขึ้นครับผม skill ตัวส่วนนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับผมนะค่าโล่ของฮัมเบก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าต้องทำการ up ดาวไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมาครับผมเป็น skill ที่สองครับผมนะทำการสุ่มโยนตัวละครต่ำสุดนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวขึ้นอากาศครับผมจากนั้นทุบลงจะทำการย้ายตำแหน่งครับผมนะและก็แน่นอนครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะที่จะติดสถานะมึนงงเป็นเวลาสอง turn นะครับ skill นี้อธิบายง่ายๆก็คือทำการเปลี่ยนตำแหน่งการยืนของตัวละครฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะและมีโอกาสครับติดสถานะมึนงงนะครับผมนะเป็นเวลาสอง turn ซึ่งถือว่าเป็น skill ที่น่าจะเป็นการก่อกวนในการจัดทัพฝ่ายตรงข้ามมากกว่านะครับมันส่งผลทำให้ตัวละครที่บางตัวนะครับผมนะที่อยู่แนวหลังที่เราไม่อยากให้ตายใช่ไหมมันกลายเป็นว่าโดนจับมาวางไว้ตำแหน่งหน้าสุดครับผมมันส่งผลทำให้โดนกระทืบง่ายขึ้นนะครับแน่นอนว่าพอโดนกระทืบง่ายขึ้นมาตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นการป่วนฝ่ายตรงข้ามครับผมนะบางคนนี่ก็เอาตัวฮิวไปวางข้างหลังใช่ไหมกลายเป็นว่าโดนจับมาวางไว้ข้างหน้าครับผมนะแล้วก็สุดท้ายเกิดอะไรครับผมโดนลุมตีตายนะครับผมนะมันทำให้ส่งผลในการจัดทัพฝ่ายตรงข้ามป่วนได้นะครับผมนะและเช่นเดียวกันติดสถานะมึนงงเป็นเวลาสอง turn ทำให้ตัวละครแนวนั้นไม่สามารถกระทำอะไรได้เลยครับผมนะและก็ passive ก็จะไม่ทำงานต่างหากครับก็เรียกว่างานนี้ก็คือป่วนนะครับผมในส่วนนี้นะครับ ต่อไปครับผมก็คือ skill ที่สามนะครับผมนะเมื่อเริ่มโจมตีแต่ละรอบนะครับผมนะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมจะทำการสุ่มโจมตีครับผมนะเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับผมนะโดย อ้างอิงพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเป็นพลังโจมตีเวทกันละกันนะครับนะ อืมใช่โอเคนะครับโจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวกันละกันนะครับผมนะแล้วก็อ่าโจมตี damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า skill เนี้ยคือ skill โจมตีหลักของฮัมเบครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อัพดาวนะครับผมนะแล้วก็มันจะส่งผลแค่โอกาสติดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นแล้วก็การโจมตีก็แค่โจมตีแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เองดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่อัพดาว skill นี้เนี่ยเรียกว่าฮัมเบเนี่ยตัวที่เกิดเราเอามาใช้เนี่ยก็เรียกว่าเอามาแค่กางโล่อย่างเดียวมันแทบจะโจมตีไม่ค่อยจะออกนะครับเพราะโอกาสติดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าต่ำมากเอาเรื่องเลยนะดังนั้นเนี่ย skill นี้ครับผมเราเป็นไปได้คืออยากให้ทำเป็นเลเวลสามเลยครับผมนะพอเป็นเลเวลสามเนี่ยโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็โจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมขอพลังโจมตีซึ่งถือว่าตีแรงมากเลยนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือทำให้ ส่งผลให้ฮัมเบเนี่ยกลายเป็นว่าสายโจมตีทันทีตอนแรกฮัมเบอาจจะเป็นแค่สาย support ครับผมนะถ้าเกิดเราเอาดาวน้อยแต่ถ้าเกิดดาวเยอะขึ้นมาครับผมนะตัวนี้จะกลายเป็นสายโจมตีทันทีเลยครับ ต่อมาครับผม skill สุดท้ายครับผมนะ skill ที่สี่นะครับผมนะก็คือเป็นการเพิ่มความแม่นยำนะครับผมนะและอัตรา critical ของฮัมเบครับผมเพิ่มขึ้นมานะครับนะเลเวลแรกครับผมก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็คีสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมพอเลเวลสุดท้ายก็จะเป็นอัตราความแม่นยำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้ก็คือตีคีได้ครับผมนะมีโอกาสตีคีง่ายขึ้นครับคิดดูว่าถ้าเกิดโดน skill นี้ตีติดคีขึ้นไปก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมโคตรแรงเลยครับนะ ต่อไปครับผมอุปกรณ์พิเศษครับผมนะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนโล่ถ้าผมจะถูกดัดแปลงครับผมนะพลังโจมตีสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เอาง่ายๆคือมันก็คือทำให้โล่ของฮัมเบเนี่ยหนาขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกันนะครับตรงส่วนนี้ นะ การปลดดาวตรงส่วนนี้ครับผมก็จะส่งผลต่อพลังโจมตีพลังชีวิตครับผมอัตรา critical damage ลดลงแล้วก็ความแม่นยำเป้าหมายนะครับผมนะส่งผลมากขึ้นดังนั้นฮัมเบครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะก็คือปลดดาวไปครับ อ่ะอย่างแรกครับผมนะขออธิบายนิดนึงครับผมฮัมเบควรจะมีขั้นต่ำกี่ดาวนะครับผมนะถ้าจะปลดล็อกขึ้นมาจริงเอาจริงโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแนะนำฮัมเบครับผมขั้นต่ำควรจะอยู่ประมาณสักสี่ดาวนะครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ผลของ skill สามเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเพื่อเอา skill สามตรงส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฮัมเบยังไม่สามารถปลดล็อกปลดล็อกได้ครับผมถึงสี่ดาวนะครับผมนะเราก็จะใช้ฮัมเบเป็นสาย support มากกว่านะครับนะเพราะว่าเราจะได้หลักๆจริงๆก็คือ skill โล่นะส่วนไอ้ skill เนี้ยติดบ้างไม่ติดบ้างครับผมแถมติดก็ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ดีจริงก็คือเราต้องรอครับผมในส่วนของการทำสี่ดาวนะครับนะ โอเคนะครับผมนะต่อไปครับผมก็คือเรามาพูดถึงในส่วนของตัวละครที่เราจะมาเล่นคู่กับตัวของฮัมเบดีกว่านะครับแน่นอนครับผมว่าฮัมเบนะครับผมนะจะมีพลังโจมตีโล่นะครับผมนะจะมีเท่ากับพลังโจมตีของฮัมเบดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถจัดทีมลมล้วนได้นะครับผมนะจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆครับตัวละครที่จะใช้มักครับผมเล่นกับตัวฮัมเบหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวของแน่นอนครับผมนะธาตุลมล้วนนี่ก็อาจจะมีตัวของฮัวโต นะครับผมดาวินชีออกตาเวียนแล้วก็โรบินฮูดนะครับผมนะที่เราจะเล่นกันนะแต่ถามว่าอย่างที่ผมบอกไปครับผมนะว่าตัวนี้สามารถเล่นผสมธาตุอื่นได้ไหมแน่นอนว่าได้ครับผมนะก็จะมีตัวละครธาตุอื่นที่จะเน้นนิยมเล่นกันนะครับผมก็จะมีตัวของฮานิบาลนะครับผมนะเป็นแทงแนวหน้านะครับผมนะเอามาใช้นะครับผมนะ แล้วก็จะมีตัวอื่นนะครับผมอย่างเช่นตัวของอ่ะเอียสีครับผมนะที่จะสามารถเอามากางโล่ได้สองรอบนะครับผมนะ แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีตัวของฮัมเบเนี่ยพลังตีสูงที่สุดนะครับผมนะถ้าเกิดเราเล่นเอสีขึ้นมาเล่นคู่กันนะครับผมนะก็อาจจะทำให้ตัวของฮัมเบเนี่ยกางโล่สองรอบก็ยังหนาตาช้างเลยครับนะ หรือจะเล่นคู่กับสถานะก็ได้ครับผมนะเพราะเนื่องจากว่ามีเล่นโล่ใช่ไหมเมื่อเล่นคู่สถานะก็อาจจะเล่นคู่กับตัวของซูมาอี้ครับผมนะและไปเล่นสถานะเล่นสาย debuff ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของฮัมเบครับผมนะจึงเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะมากครับนะเอาไปใช้ในส่วนของ PVP อ่า PVP ก็ไม่มีปัญหาครับผมนะก็เล่นพวกสถานะ debuff ถ้าเล่นเอาไปตบบอสครับผมนะเราก็จะได้โล่ป้องกันเอาตัวรอดครับผมนะก็อาจจะเล่นในส่วนของสาย buff นะครับผมนะแล้วก็สวนกลับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยฮัมเบครับผมต้องบอกว่ามีลูกเล่นเยอะมากนะ ต่อมาครับผมนะก็คือในเรื่องของ rune นะครับผมนะกับตรายศครับผมนะ ฮัมเบใช้ rune กับตรายศอะไรนะครับผมนะมาแนะนำกันนิดนึงดีกว่านะครับถ้าพูดถึง rune ไอ้ต้องพูดถึงตรายศก่อนตรายศครับผมนะที่แนะนำนะครับผมในส่วนของฮัมเบครับผมนะแน่นอนว่าตัวแรกครับผมก็คือตรายศล้มกดครับผมนะเพื่อเปิดการใช้งานโล่ก่อนนะครับผมนะเพราะถ้าเกิดเราเปิดการใช้งานโล่ก่อนปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ทีมเราเนี่ยสามารถจะทน
私にとってアウグスタスよ。あ
damage ได้ดีขึ้นนะครับ และก็ถัดมาครับผมนะเนื่องจากว่าโล่ของฮัมเบครับผมจะอ้างอิงในส่วนของพลังโจมตีของฮัมเบครับผมดังนั้นเนี่ยตรายศที่จะตามมาก็คือตรากล้าหาญนะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดเราใส่ตรากล้าหาญก็ส่งผลในเรื่องของ skill ที่โจมตีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับโล่เราก็จะหนาขึ้นตามไปด้วยครับผมนะและก็สุดท้ายครับผมก็คือตราบ้าคลั่งนะครับผมนะเพราะตัวของฮัมเบมี skill เกี่ยวกับ critical อยู่แล้วนะครับผมนะตราบ้าคลั่งก็จะส่งผลในส่วนของอัตราติดคริที่สูงขึ้น และก็ critical damage แล้วก็คริไอ้ damage สุดท้ายนะครับผมนะซึ่งส่งผลทำให้การโจมตีของฮัมเบเนี่ยแรงขึ้นเยอะเลยนะครับนะถ้าเกิดตีกับพวกบอส world พวก world boss เนี่ยโอเคครับผมตาลมกดอาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมนะแต่จะใช้ในส่วนของตาบ้าคลั่งกับพวกไอดีแทนตากล้าหาญนะครับถ้าตีพวกบอส world นะแต่ถ้าเกิดพวกตีพวกลุยดานไตฮอครับผมนะอ่ะโอเคเราก็ใส่ตาลมกดไปนะครับส่วนออฟลองนะผมนะออฟลองในส่วนของตรายศนะครับผมนะก็เน้นหนักให้เน้นในเรื่องของอ่าเอา main ก่อนนะ main ออฟนะครับผมนะก็จะเป็นในเรื่องของ ความเร็วนะครับผมนะโจมตีนะครับผมนะเป็นหลักครับผมส่วน sup นะครับผมก็จะเป็นพวก critical นะครับผม critical เออโจมตีแล้วก็ damage สุดท้ายนะครับผมนะในส่วนของออฟนะครับ อ่าต่อไปครับผมก็คือ rune นะครับผมนะ อ่ะ rune นะครับผมนะของตัวฮัมเบครับผมแนะนำเป็น rune สายโจมตีหลักๆเลยนะครับผมนะ rune สายโจมตีสองอันหรือจะเป็น rune สายคีสองอันก็ได้ครับผมนะหรือจะเป็น rune สายโจมตีสี่อันก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็จะแนะนำได้สอง rune ครับผมนะก็คือ rune นี้นะครับผมนะ rune โจมตีกับ rune คีนะครับผมนะหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับผมนะเลือกเอาตามใจชอบนะครับผมว่าจะใช้ rune ไหนก็ได้ออฟนะครับผม option นะครับผมนะเน้นที่เช่นเดียวกันครับผมก็คือเน้นในส่วนของความเร็วนะครับผมกับโจมตีนะครับ ออฟรองก็จะเป็นโจมตีอ่า damage สุดท้ายแล้วก็ critical damage นะครับผมตรงส่วนนี้นะ ดังนั้นก็ถือว่าจัดไปได้ตามใจชอบเลยนะครับ หลักๆก็มีแนวทางการเล่นฮัมเบเพียงเท่านี้ครับผมนะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับผมนะในส่วนของการเตรียมตัวเปิดตัวของฮัมเบนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเปิดฮัมเบครับผมก็อย่าลืมครับผมคำนวณเพชรนะครับผมในการเปิดด้วยนะเพราะว่าตัวของฮัมเบค่อนข้างจะต้องใช้ดาวพอสมควรในการจะเปิดนะครับแน่นอนว่าเปิดรอบนี้เนี่ยอาจจะทำดาวไม่สุดครับผมนะเพียงแต่รอตัวฮัมเบ rerun ก็ได้ครับผมนะเพราะถ้าเกิดรอบนี้ทำไม่สุดขึ้นมารอบหน้าก็ค่อยปั่นสุดก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวฮัมเบจะสามารถใช้งานได้จริงๆจังก็คือควรจะเป็นสถานะสี่ดาวขึ้นไปนะครับนะอ่ะโอเคครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะผมนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ